สวัสดีครับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ อันนี้เป็นดวงรายเดือนมีนาคมนะครับ ถ้าคุณเข้ามาโดยบังเอิญนะครับ เจอช่องเราก็อย่าเพิ่งกดผ่านนะครับ ลองฟังดูก่อนเป็นแนวทางนะครับ ไพ่คนห้อยหัวเนี่ย มาปิดท้ายนะครับ โอเคหนึ่งเหรียญเนี่ยแสดงว่าน่าจะมีโชคเข้ามาอยู่นะ ก็ลองฟังดูก่อนนะ คนพฤหัสนะครับ ช่องเราอาจจะไม่ใช่ทำนายดีอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็ทำนายตรงไปตรงมาตามหน้าไพ่ที่ออกเนาะแล้วก็ ความน่าจะเป็นทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีนะครับ แต่ก็ฟังเป็นแนวทางนะครับ อย่าไปเชื่อทั้งหมดให้เชื่อตัวเองนะครับ ผมสังเกตหลายๆ คนตามวันเกิดอะมักจะมีไพ่ดาบเยอะนะหลายๆคนนะครับ มันก็เป็นช่วงเดือนมีนาเนี่ยน่าจะมีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะเนาะ ไพ่ใบแรกอะเจ้าชะตาเป็น Knight of Wands เป็นช่วงที่คุณนั้นมีความกระตือรือร้น หรือช่วงของการต้องเดินทางได้ นะครับ หรือการจะทำอะไรแล้วแต่นะครับ ในช่วงเวลานี้คนวันพฤหัสมักจะมีเป้าหมาย นะหรือเริ่มมองเห็นเป้าหมาย มีการวางเป้าหมาย แล้วก็มุ่งที่จะ ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ นะแต่ว่าถามว่าดวงดีไหมเนี่ยแม้ไพ่ดาบจะมีขึ้นมา แต่มันเป็นไพ่ลาย พี่เรียกว่าไพ่แวดล้อม นะครับเอาเป็นว่าถามว่าดวงดีไหมผมยังให้ในโทนดีกลางๆอยู่ เพราะว่า มีไพ่หนึ่งเหรียญเป็นตำแหน่งอนาคตไพ่สิบไพ่ อัศวินถ้วยเป็นไพ่ปิดอัศวินถ้วยเป็นไพ่คือเป็นไพ่ธาตุน้ำอ่ะจริง ๆ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แต่ว่าก็สบายๆแล้วกันนะต่อให้โอเคสถานการณ์หลาย ๆ อย่างอาจจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ เรียกว่ามันก็ต้องมีแหละใน 1 เดือนเนาะไม่ใช่ทุกวันจะเป็นวันที่ดีตามปกติวัฏจักรทั่วไปนะครับ ก็เรียกว่าในแต่ละวันนะครับ คุณก็อาจจะมีเรื่องดีบ้างเรื่องไม่ดีบ้างนะ ก็เรียกว่าในภาพรวมเนี่ยคนวันพฤหัสก็ถือว่า ชิลๆ feel แบบ mood and tone เรื่อยๆ มากกว่านะครับ และออกมีไพ่หนึ่งเหรียญออกไปทางดีบ้างในบางเรื่องเนาะ สองถ้วยนะครับสองถ้วยที่เนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับคนที่เป็นลักษณะอัศวินถือไม้ก็ได้ นะครับ คนผิวสองสี คนอยู่แดนไกล คนที่มักจะต้องเดินทางนะครับ หรือคนที่ใช้รถที่แบบ ที่รถไม่ใช่รถ eco อ่ะเออรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์หรือที่แบบรถคือรถที่มันทำความเร็วเครื่องแรงประมาณเนี่ยได้หมดเลยนะแล้วก็สองถ้วยคือการที่มีการปรองดองกันก็ได้นะครับ บางทีอัศวินถือไม้อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทกับคุณนะครับเนาะได้หมด แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือตัวนั้นแหละ เป็นคนที่มักจะ มี passion ในเดือนนี้นะ แต่คราวนี้พอเป็นไพ่ถ้วยอ่ะอาจจะต้องตีความไปก่อนว่าจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเป็นลักษณะสำคัญของเดือนนี้นะ เรื่อยๆง่ายๆไม่ได้มีเป็นอะไรเป็นนัยยะก็ได้นะครับเนาะก็เรียกว่าเป็นเดือนที่มันก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเนาะว่างเปล่าก็ได้นะครับหมายถึงว่าบางทีคาดหวังให้ฉันจะดีได้นู่นได้นี่อย่างเงี้ยพอสองถ้วยขึ้นมาภายในเดือนนี้มันอาจจะ ไม่ได้อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าจะมีการ พูดคุยตกลงกันนะครับพอสองถ้วยเนี่ยบางทีไปพูดถึงความรักก็ได้นะถ้าตามตำราแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เราเปิดไพ่ในรายวันแต่ละบางครั้งเนี่ย พอเป็นไพ่แบบนี้ขึ้นมามันก็ไม่ได้ว่าจะเจอคนรักเจอแฟนเจอคู่หรอกมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้นะ ก็ต้องตีความไปประมาณเนี่ยว่าอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการสัญญาการมีเพื่อนที่ถูกชะตาหรือได้ไปดินเนอร์กับใครสักคนในช่วงเวลานึงก็ได้เหมือนกันนะครับแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกสเปคหรืออะไรก็ได้นะมันก็เป็นไปได้หมดเนาะแต่ให้ตีความไปเลยว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นช่วงที่มีเรื่องราวเป็นนัยยะสำคัญใน1เดือนนี้นะครับเนาะไม่ได้มีเหตุการณ์ที่จะเรียกว่า เข้ามาอะไรมากมายละกันเนาะมันก็อยู่ที่บริบทอะแต่ละคนก็จะเจอต่างกันไปแต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นเรื่องราวใหญ่ๆโตๆได้นะครับในภาพรวมแต่ว่า โอเคแหละพอในอนาคตคุณมี8ดาบแบบนี้มันจะต้องระวังในเรื่องของ ปัญหาจาก การที่เรื่องราวรอบด้านนะครับหลายๆคนในช่วงเวลานี้นะจะบอกว่ามันต้องระวังในเรื่องของการเดือดร้อน ที่เราไม่ได้ก่อแต่ว่าโอเคสุดท้ายเนี่ยมันมีไพ่เหรียญ มาเรียกว่ามาเป็นไพ่ เหตุการณ์ต่อมาเนี่ยมันก็น่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาหลังจากมีเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับสถานการณ์คุณเนี่ยบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนมีปัญหาในเรื่องของ การเงินรายจ่ายสุขภาพนะครับหรือปัญหาที่ถูกโกงถูกหลอกอะไรก็แล้วแต่คือมีปัญหาที่รู้สึกว่าหนักนะครับคนวันพฤหัสเนี่ยที่ผ่านมาหรือในใจคุณเนี่ยรู้สึกหนัก นะรู้สึกหนักที่ผ่านมาอึดอัดด้วยแล้วรู้สึกว่าทำอะไรกับมันไม่ได้ อนาคตก็ยังมีเกณฑ์ว่ายังอยู่อย่างตรงนี้แหละ นะครับหมายถึงว่ายังอยู่กับปัญหานี้แหละหรือยังไม่สามารถคลี่คลายหรือคลายตัวเองออกจากปัญหานั้นๆได้นะครับ เนาะแต่ก็ยังมีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่นะก็เรียกว่าโอเคแม้มันจะมีเรื่องราวไม่ดีบ้างแต่ก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาเนาะ ไพ่บอกว่าให้อยู่เฉยๆอ่ะ อยู่เฉยๆไปก่อนแล้วก็ ทำตัวสบายๆนะครับเนาะ ปัญหาของคุณบางทีมันช่วงของการที่คุณยังมองไม่เห็นหนทาง หรือคนที่บ้านป่วย คนใกล้ตัวเจ็บไข้ได้ป่วยนะ บางทีพอคนที่บ้านป่วยมันก็มีเรื่องของรายจ่าย นะที่อาจจะเป็นปัญหาให้กับคนวันพฤหัส หรือมันมีเรื่องของ การถูกแทงข้างหลังถูกโกงหรือมีเรื่องราวในใจที่คุณรู้สึก ไม่โอเคกับมันอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอะแต่ก็ เอาเป็นว่าช่วงเวลานี้อยู่ชิวๆคนเดียวเฉยๆจะดีกว่า นะไพ่บอกเลยว่าทำตัวง่ายๆอยู่กับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเองจะดีกว่านะครับแล้วก็ หาเวลาไปพักผ่อนกับธรรมชาติให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาให้กับคนวันพฤหัสจะดีนะ ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าก็ไปได้นะครับไปได้ในแง่ที่ว่าถ้าทำงานประจำเนี่ยคุณอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางในช่วงเวลานี้หรือต้องเดินทางมีช่วงของการเดินทางเฉพาะงานนะครับหรือเรื่องของการที่มีเป้าหมาย นะครับแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาดีลงานกับคุณได้ แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของการขัดแย้งหรือเหตุการณ์เรื่องของการงานที่มันออกมาแล้วมันไม่ตามที่เราคิดไว้หรือแผน1แผน2มันผิดจากที่เราคาดการณ์นะครับไม่ตรงไปตามแผนเนาะคนที่เกิดวันอังคารคนที่เกิดวันพฤหัสจะต้องระวัง การงานในช่วงเวลานี้นะครับไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือตามแผนที่เราวางนะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันไม่ดีเสมอไปบางทีเนี่ยมันไม่ตรงตามล็อกแต่มันออกมาดีและพลิกล็อกก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องดู กันไปในแต่ละคนเนาะถ้าทำธุรกิจร้านค้าแล้วว่าสภาพอากาศนะครับก็จะทำให้เป็นปัญหาเช่นฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนค้าขายมีปัญหาเรื่องสภาพอากาศฝนฟ้าอะไรเงี้ยไม่เป็นใจก็ได้เช่นกันนะครับก็อาจจะทำให้ ยอดขายอ่ะพอเสมอตัวนะครับก็อาจจะไม่ค่อยดีมากหรือบางทีมีคู่แข่งมีคนมาแบ่งปันอะไรประมาณนี้ไปได้นะครับเช่นบางทีค้าขายทำธุรกิจ ส่วนตัวแล้วมันมีคู่แข่งหรือมีสถานการณ์อื่นๆมาแบ่งปันเช่นค่าใช้จ่ายที่งอกเงยเข้ามานะครับเป็น แล้วว่าเป็นทุนเป็นต้นทุนอื่นเข้ามาแบ่งปันอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเนาะมันก็อยู่ที่คนนะครับว่า แต่ละคนไปเจอเหตุการณ์ประมาณไหนนะครับแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในโทนนี้นะครับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย ตกงานอยู่ก็จะเป็นช่วงของการหางานแล้วเรียกไปสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีโอกาสผ่านไหมก็มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาอยู่นะครับ ที่ผ่านมามีความอึดอัดใจนะ เรื่องของคดีความเอกสารก็ต้องระวังนะครับที่ผ่านมามันจะมีผลถึงปัจจุบันนะครับเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะครับก็เป็นไปได้เนาะบางทีที่ผ่านมาคุณอาจจะทุ่มเทเสียสละนะ จน บางครั้งเริ่มลังเลใจแล้วว่าเอ๊ะจะทำต่อดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ทำไปมันใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ เรื่องของการเงินมีโชคลาภเข้ามาอยู่นะครับแต่ถามว่าเด่นไหมก็ยังไม่เด่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่มีหลายๆสิ่งหลายๆปัจจัยมาแบ่งเรื่องของเงินเราไปเนาะไพ่ดาบเยอะเหมือนกันเหมือนกับคนวันจันทร์เดะเลย ก็เรียกว่ายังไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อยดีแต่เรียกว่า มันเป็นเดือนที่มีปัญหาอุปสรรคดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอดูธาตุแป๊บนะครับลมน้ำไฟ ลมน้ำไฟดินมีครบนะก็ถือว่าก็สมดุลดีนะครับในภาพรวมเดือนนี้เนาะ เดี๋ยวขอดูเลขไพ่ดาบแป๊บนึง มองทรงๆในภาพรวมเนี่ยอดทนไว้ก่อนนะครับอดทนเดี๋ยวหลายๆอย่างใช้เวลาดีขึ้นเนาะ ถ้าในเรื่องของความรักก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดทะเลาะกันบางคนมีเกณฑ์จดทะเบียนบางคนหย่าร้างบางคนปัญหาจุกจิกนะ มีปัญหาจุกจิกเข้ามาบางคนคุยกันไม่ถูกคอคุยกันอยู่จีบกันไปจีบมาบล็อก นะครับหรือเจอคู่แข่ง เนี่ยต้องระวังมีคู่แข่งก็ทะเลาะกับคู่แข่งได้นะครับ แต่มี2ถ้วยตำแหน่งใน1เดือนนะมันก็มีโอกาสที่หลายคนจะมี คนที่เข้ามาคุยและถูกชะตาแต่ว่าต้องระวังว่า มันก็มีเรื่องราวมาแบกบั่นทอนหัวใจ คนอื่นเข้ามาบ้างมือที่3เข้ามามีคู่แข่งเข้ามาไหมสำหรับคนคุยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับเนาะ บางคนโสด ต่อได้อีกยาวนะครับถ้ามีแฟนแล้วถ้าโสดอะโสดต่ออีกได้อีกยาวนะครับบางคนใช้ชีวิตของตัวเองไปก่อนนะ เพราะว่า ในช่วงเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาก็ยังคุยกันไม่ลงล็อกละกันนะถ้าคิดว่าจะ เปิดใจกับใครสักคนก็ที่เข้ามาอาจจะไม่ลงล็อกหรือคุยแล้วไม่รู้สึกไม่ใช่ หรือคุยแล้วยังรู้สึกขัดๆก็อาจจะต้องปรับตัวกันไปนะครับถ้าเป็นคนคุยอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ยัง เรียกว่า มีตึงๆกันอยู่บ้างนะตึงๆกันอยู่ถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้วเรียกว่าปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับหรือบางทีเนี่ย บางคู่อ่ะ สถานะไหนก็ตามคบคุยกันแล้วมีคนรอบข้างไม่ค่อยเห็นด้วยก็มี คอยซ้ำแซะเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้มาเตือนมาบอกเราก็ได้เหมือนกันแล้วเราก็เก็บไปพิจารณาดูนะ ไพ่เดินทางขึ้นมาอย่างเงี้ยมีเกณฑ์การเดินทางนะครับ ไพ่ดาบเยอะอยู่นะ5ใบเลยอ่ะโอ้โหเยอะอยู่ไพ่ที่ เป็นไพ่เมเจอร์ก็ มี Hanged Man เนี่ยบอกถึงการป่วยได้นะครับหมายถึงบางที คุณอาจมีอาการป่วยที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาก็ได้เหมือนกัน แต่มี The Star เข้ามามันมีความหวังหรืออาจจะเป็นตำแหน่งในใจที่หวังว่า มันจะดีขึ้นหรือเบาลงนะ ไพ่ Justice เนี่ยเป็นไพ่ของเวรกรรมนะครับฉะนั้นคนวันพฤหัสก็ต้องระวังจะทำอะไรก็แล้วแต่มันรักษาศีลเนาะจะดีกว่านะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะเลขนำโชค1นะเลขนำโชคคือเลข1เลย สีนำโชคคือเลขสีเหลืองกับสีเขียวนะครับเป็นสีนำโชคของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนาะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับแค่นี้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ